เคล็ดไม่ลับกับเวเบอร์ตราตุ๊กแก งานยาแนวสำหรับงานทั่วไป แนะนำเวเบอร์คัลเลอร์คลาสสิกกาวยาแนวเนื้อละเอียด ทนทานต่อน้ำยาทำความสะอาด และมีให้เลือกถึง 29 สี ขั้นตอนการเตรียมร่องยาแนว ร่องกระเบื้องต้องสะอาดและแห้ง ขั้นตอนผสม น้ำสะอาด 1 ส่วนต่อกาวยาแนวเวเบอร์คัลเลอร์คลาสสิก 2.5 ส่วนโดยการตวง ค่อยๆ เทผงกาวยาแนวลงในน้ำ แล้วคนให้เข้ากัน ห้ามเพิ่มหรือเติมส่วนผสมนอกเหนือจากสัดส่วนนี้โดยเด็ดขาด เพราะจะมีผลต่อคุณภาพและอายุการใช้งาน ทิ้งไว้ 3-4 นาทีก่อนใช้งาน ขั้นตอนการยาแนว ปาดกาวยาแนวให้เฉียงกับร่องกระเบื้อง เช็ดกาวยาแนวส่วนที่เกินจากแผ่นกระเบื้องด้วยฟองน้ำหมาดๆทิ้งให้แห้งประมาณ 2 ชั่วโมง แล้วทำความสะอาดกระเบื้อง เพื่อการยึดเกาะที่ดี ควรทิ้งให้แห้งประมาณ 24 ชั่วโมงก่อนใช้งาน ข้อแนะนำในการยาแนว กาวยาแนวที่ผสมแล้ว ควรใช้ให้หมดภายใน 30 นาที หลีกเลี่ยงการใช้กาวยาแนว เมื่อมีแสงแดดโดยตรง หรือพื้นผิวที่ร้อนจัด ควรรีบเช็ดกาวยาแนวส่วนเกินบนหน้ากระเบื้องก่อนแห้งสนิทและแข็งตัว เวเบอร์ตราตุ๊กแกได้รับการรับรองว่าเป็นผลิตภัณฑ์ Low VOC ปลอดภัยต่อผู้ใช้ ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ค้นหาได้ที่เว็บไซต์ แอปพลิเคชัน และ YouTube Channel Weber Color Classic กาวยาแนวเนื้อละเอียด ทนทานต่อน้ำยาทำความสะอาด และมีให้เลือกถึง 29 สี ยาแนวกระเบื้องทุกครั้ง ช่างมือหนึ่งเลือกใช้เวเบอร์ตราตุ๊กแก